เรื่องราวของนักธุรกิจครอบครัวหนึ่งที่ธุรกิจของพวกเขากำลังไปได้สวย แต่แล้วเมื่อเช้าวันหนึ่ง ในระหว่างที่พวกเขากำลังขับรถไปส่งลูกๆที่โรงเรียน เขากลับได้รับสายปริศนาสายหนึ่ง ที่โทรมาบอกกับเจ้าตัวว่ามีระเบิดซ่อนอยู่ใต้เบาะรถของเขา และระเบิดนั้นจะระเบิดทันทีหากว่าเขาลงจากรถ งานนี้จึงเกิดเป็นความมันครั้งใหม่ ในการไล่ล่าหาตัวคนร้าย ผู้ที่อยู่เบื้องหลังในเหตุการณ์วินาศนี้ เรื่องราวมันจะลุ้นระทึกขนาดไหน หากพร้อมกันแล้วเราไปดูเนื้อหาของหนังที่มีชื่อว่า Retribution กันเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหา แอดอยากจะขอมาแก้ข่าวสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ ซึ่งแอดได้เห็นคอมเมนต์ในหลาย ๆ คลิปที่คอมเมนต์ว่าช่องถูกแฮกและก็มีคนเอาไปทำต่อที่ไม่ใช่ตัวของแอด ซึ่งแอดต้องบอกก่อนนะครับว่า ตอนนี้แอดหาคนมาช่วยทำคลิป เพื่อที่จะได้ลงคลิปได้เร็วขึ้น เพราะลำพังที่แอดทำคนเดียวมันช้า ตอนนี้แอดมีคนมาช่วยลงเสียงอยู่ 2 คน จะให้ทำหนังบ้างทำซีรีส์บ้าง ส่วนแอดก็จะทำเหมือนกัน เรื่องล่าสุดที่ทำไปก็คือ House of the Dragon ที่เราได้ดูกันไปแล้วนั่นแหละครับ แต่ทว่าเรื่องนั้นมันกลับติดปัญหาขึ้นมานิดหน่อย เลยต้องหยุดเอาไว้ก่อน แต่อีกไม่นานแอดจะกลับมาทำต่อให้เสร็จแน่นอนครับ เอาละครับ ตอนนี้เราเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าช่อง Movie4U นั้นไม่ได้ถูกแฮกไม่ได้ถูกขโมยไปไหน แต่แอดแค่หาคนมาช่วยทำก็เท่านั้นครับ เมื่อเข้าใจตรงกันแล้วเราไปมันพร้อมกันกับหนังเรื่องนี้กันเลยครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นที่บ้านของครอบครัวเทอร์เนอร์ในเช้าวันสดใส ขณะที่แมตต์เทอร์เนอร์กำลังซ้อมมวยออกกำลังกายในตอนเช้าอยู่ ระหว่างนั้นมุลเลอร์หุ้นส่วนกองทุนหรือเพื่อนนักธุรกิจของเขาก็ได้โทรมาหา ก่อนจะบอกให้แมตต์นั้นโทรไปปลอบใจคนที่มีชื่อว่าคาว ซึ่งเป็นเพื่อนนักธุรกิจของพวกเขาอีกคนหนึ่งที่รู้จักกันมายาวนานถึง 18 ปีแล้ว สาเหตุที่แมตต์ที่จะต้องโทรไปปลอบ ก็เนื่องจากว่าหุ้นกองทุนบริษัทของพวกเขานั้นตกต่ำไปมากถึง 17%ภายในเพียงแค่ข้ามคืนเท่านั้น และก่อนที่มุลเลอร์จะวางสาย เขายังได้ฝาก Happy Birthday กับเฮเธอร์ภรรยาของแมตต์อีกด้วย หลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จ แมตต์ก็เริ่มเตรียมตัวเพื่อที่จะออกไปทำงาน และในระหว่างทางก็ต้องแวะไปส่งลูกๆที่โรงเรียนอีกด้วยครับ ขณะที่แมตต์กำลังขับรถไปส่งเอมิลี่ลูกสาว และแซกผู้เป็นลูกชายอยู่นั้น เขาก็ได้โทรไปปลอบใจคาวเพื่อนของเขาด้วย และขอให้คาวนั้นอย่าเพิ่งขายหุ้นทั้งหมดทิ้ง หลังจากที่แมตต์ได้โทรไปปลอบใจคาวเรียบร้อยแล้ว ก็รีบมุ่งหน้าขับรถไปส่งลูกๆของเขาต่อ แต่ทว่าระหว่างนั้นกลับมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในรถของพวกเขา แมตต์คิดว่าเสียงของโทรศัพท์นั้นเป็นของลูกๆของเขา เขาจึงถามไปว่าไม่รับสายหรอ แต่ทว่าลูกๆของเขาก็ปฏิเสธ ก่อนจะบอกว่าไม่ใช่โทรศัพท์ของพวกเขา แมตต์จึงรีบมองหาโทรศัพท์ แมตต์พยายามมองหาโทรศัพท์อยู่นาน เขาไม่รู้ว่าเสียงโทรศัพท์ที่ได้ยินนั้นมันมาจากตรงไหน แถมเขาที่กำลังขับรถอยู่ ก็ไม่มีความสะดวกในการค้นหาเอาซะเลย จนในที่สุดเขาก็ได้เปิดกล่องเก็บของข้างๆคนขับ และก็ได้พบกับโทรศัพท์ปริศนาอยู่ในนั้น เขาก็ได้กดรับสายด้วยความสงสัย และก็ได้รู้ว่าปลายสายนั้นเป็นผู้ชาย ที่มาพร้อมกับกล่องดัดเสียงกำลังสนทนากับเขาอยู่ แม้ว่าแมทจะถามเขาอยู่นานว่าคนปลายสายนั้นคือใคร และต้องการอะไรจากเขา แต่ทว่าปลายสายนั้นก็ไม่ตอบ และได้บอกกับแมทไปว่า เขาได้ฝังระเบิดเอาไว้ใต้เบาะของแมท เขาสั่งห้ามไม่ให้แมทลุกออกจากเบาะเด็ดขาด รวมถึงลูกๆของแมทด้วย ไม่อย่างนั้นระเบิดจะทำงานในทันที แมทที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดว่านี่เป็นเรื่องล้อเล่น เขาจึงได้วางสายนั้นทิ้งไป ก่อนจะเอามือไปคลำดูที่ใต้เบาะที่นั่งของเขา และก็ได้พบว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ใต้เบาะของเขาจริง ๆ ด้วยสำหรับแมทแล้วในตอนนี้ ใจหนึ่งก็เชื่อแต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่ามันเป็นเรื่องล้อเล่น แต่เขาก็ได้ตัดสินใจจอดรถอยู่ข้างทาง และก็หยิบโทรศัพท์มือถือของเขาออกมา ก่อนจะยื่นมันลงไปใต้เบาะและก็ถ่ายรูปเอาไว้ และแล้วเขาก็ได้พบว่ามีระเบิดติดตั้งเอาไว้อยู่ข้างใต้นั้นจริง ๆ ตอนนี้เขาตกใจมากและก็สั่นไปทั้งตัว เพราะไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ และเป็นห่วงลูกๆของเขา และทันใดนั้นโทรศัพท์ปริศนาก็ดังขึ้นอีกครั้ง แมทก็จึงรีบรับสาย และปลายสายก็ขู่แมททันที โดยบอกว่าถ้านายวางสายอีกฉันจะกดระเบิดทันที และย้ำกับแมทไปอีกครั้งว่าระเบิดที่ถูกฝังเอาไว้ใต้เบาะนั้น จะทำงานทันทีเมื่อเขากดรีโมทหรือน้ำหนักในรถที่มีการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นห้ามลุกจากที่นั่ง และห้ามให้ลูกๆของเขาลงจากรถเด็ดขาด และถ้าหากว่าแมทขอความช่วยเหลือจากตำรวจหรือใครก็ตาม เขาก็จะจุดชนวนระเบิดทันทีเช่นเดียวกัน ซึ่งเมื่อแมทได้ยินแบบนั้นก็ไม่มีทางเลือกอื่น เขาจึงต้องยอมทำตามทุกสิ่งทุกอย่าง และชายปริศนาคนนั้นก็สั่งให้แมทขับรถไปเรื่อยๆห้ามจอด เมื่อขับไปได้สักระยะหนึ่ง เขาก็ได้ส่งพิกัดให้กับแมทและบอกให้แมทขับไปยังจุดหมายปลายทางนั้น แถมชายปริศนายังสั่งให้แมทเอาโทรศัพท์ของลูกๆโยนทิ้งไปอีกด้วย ซึ่งตอนแรกแมทก็ลำบากใจแบบสุดๆว่าจะบอกลูกๆของเขายังไงดี พอเขาเอ่ยถามจะยึดโทรศัพท์ของลูกๆ ลูกๆของเขาก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปทันที เพราะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น พวกเด็กๆเอาแต่สงสัยในพฤติกรรมของแมทที่ขับรถติดๆขัดๆไม่อยู่กับร่องกับรอยแบบนั้น ทว่าพวกเขาก็เบื่อที่จะคุยกับแมทด้วย เพราะว่าในตอนเช้าก่อนที่จะออกจากบ้าน พวกเขาก็มีปากเสียงกันมาแล้วรอบหนึ่ง แซกนั้นตั้งใจที่จะโดดเรียนไปเที่ยวกับมีล่าแฟนสาวของเขา ซึ่งแมทก็จับได้ซะก่อน และก็เป็นเพราะเอมิลี่ที่เป็นคนมาฟ้อง ว่าแซกนั้นกำลังจะโดดเรียน จึงทำให้วันนี้สองพ่อลูกนั้นไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ ซึ่งระหว่างที่แมทกำลังพยายามจะยึดโทรศัพท์ของลูกๆของเขาอยู่นั้น ฝั่งสายปริศนาก็ได้ขู่นับถอยหลังไปด้วย เพราะถ้าหากว่านับถึงหนึ่งแล้วแมทยังไม่โยนโทรศัพท์ของลูกๆของเขาทิ้ง สายปริศนาก็จะกดระเบิดรถของเขาทันที ซึ่งในระหว่างนั้นแมทก็เริ่มสงสัย ว่าคนที่อยู่ในสายนี้ต้องมองเห็นเขาอยู่แน่ๆ เขาจึงพยายามมองหารถที่ขับตามมาด้วย ซึ่งก็มีรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งที่ตามหลังเข้ามาอย่างติดๆ แมทจึงพยายามขับหลบไปตามเส้นทางต่างๆ เพื่อที่จะดูว่ามีรถคันไหนที่ตามเข้ามาด้วย และเขาก็ได้เห็นมอเตอร์ไซค์คันนั้นที่เลี้ยวตามเข้ามาอยู่ติดๆ ซึ่งคนขับนั้นสวมชุดสีดำและใส่หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าทั้งหมดทำให้เขามองไม่เห็นใบหน้าของคนคนนั้นได้เลยแม้แต่น้อย ซึ่งเมื่อแมทเห็นแบบนั้นก็เริ่มมั่นใจ ว่าคนในสายที่โทรมานั้น น่าจะเป็นคนที่ขับมอเตอร์ไซค์แน่ๆ ประกอบกับเสียงปลายสายนั้นเหมือนกับจับตาดูเขาอยู่ตลอดเวลาอีกด้วย และทันทีที่แมทมั่นใจ เขาก็ได้เหยียบเบรกกระทันหันทำให้มอเตอร์ไซค์ที่ขับตามเข้ามาติดๆอยู่นั้นเบรกกระทันหันไปด้วยเช่นเดียวกัน และได้พุ่งเข้าชนท้ายรถของเขาอย่างจัง ซึ่งตอนนี้คนขับมอเตอร์ไซค์นั้นดูโมโหมาก ก่อนที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็ถอดหมวกกันน็อกออก ปรากฏว่าคนที่ขับรถมานั้นคือผู้หญิง แถมยังเป็นแฟนสาวของแซกที่มีชื่อว่ามิล่าอีกด้วย ซึ่งมิล่าที่โดนแบบนั้นก็ตะโกนถามแซกไปด้วยความสงสัยทันทีครับว่า นี่มันอะไรกันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น เรานัดกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าวันนี้จะโดดเรียนกัน ซึ่งเมื่อแซกเห็นแบบนั้นก็จะรีบลงไปดูอาการของมิล่าแต่แมทเองก็ได้สั่งห้ามเอาไว้ เพราะถ้าหากว่าแซกลงไป รถของเขาก็มีโอกาสที่จะระเบิดได้ เขาจึงรีบตั้งสติและก็รีบขับหนีออกไปจากตรงนั้นทันที โดยที่ปล่อยให้มีล่ายืนอยู่กลางถนน พร้อมกับมอเตอร์ไซค์ที่ล้มอยู่แบบนั้น ซึ่งนั่นก็ทำให้แซกหัวเสียเป็นอย่างมาก ที่พ่อของเขาทำแบบนั้น เพราะพวกเขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น และตอนนั้นแมทก็ได้โยนมือถือของลูกๆของเขาทิ้ง พร้อมกับบอกทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกของเขาฟังตรงๆ โดยบอกว่ามีระเบิดอยู่บนรถของเรา และห้ามใครลงจากรถเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นระเบิดมันจะทำงานทันที ขณะที่ทุกคนกำลังดื้อด้าน ไม่ยอมให้ความร่วมมือกับแมท แต่พอหลังจากที่แมทได้บอกความจริงไป ทั้งสองต่างพากันเงียบ แต่มาพร้อมกับสายตาที่มีแต่ความสงสัย ว่าพ่อของพวกเขานั้นไปทำอะไรเอาไว้ทำไมถึงมีคนอยากจะฆ่าพวกเขา ซึ่งแมทก็ตอบไปตามตรงว่าเขาเองก็ไม่รู้ เขาได้ขับรถมุ่งหน้าต่อไปเรื่อยๆ ตามพิกัดที่คนร้ายนั้นส่งมา และในระหว่างนั้นซิลเวนเพื่อนร่วมงานของเขาก็ได้โทรเข้ามาหาแมท ซึ่งคนร้ายที่คุยกับแมทอยู่ ก็บอกให้เขารับสายซิลเวนในทันที ฝั่งซิลเวนก็พูดกับแมทไปทันทีว่ารถของเรามีระเบิด และคนที่ติดตั้งระเบิดเอาไว้ มันโทรมาบอกกับฉันว่าทุกสิ่งทุกอย่างเหตุผลมันมาจากนาย นายไปทำอะไรเอาไว้แมท ซึ่งในตอนนั้นแฟนสาวของซิลเวนก็พยายามที่จะลงจากรถให้ได้ แต่ทว่าซิลเวนก็พยายามจะห้ามปรามเธอเอาไว้ ซึ่งตอนนี้แมทก็ยิ่งงงไปใหญ่ และไม่รู้เลยว่าเหตุมันเกิดมาจากอะไรกันแน่ และในตอนนั้นก็มีตำรวจนายหนึ่ง เดินตรงเข้ามาหาที่รถของซิลเวน เพราะเห็นว่ามีสิ่งผิดปกติ ส่วนแมทเองก็ขับรถมาถึงตำแหน่งที่ซิลเวนนั้นอยู่ และเขาก็บอกกับซิลเวนว่าเขาก็กำลังตกอยู่ในสภาพเดียวกันกับซิลเวน ตอนนี้แฟนสาวของซิลเวนนั้นสติแตกแบบสุดๆ และพยายามจะออกมาจากรถให้ได้ ฝั่งซิลเวนเองก็พยายามห้ามเอาไว้ และทันใดนั้นตำรวจก็เดินเข้ามาที่รถของพวกเขา และขอให้ซิลเวนกับแฟนสาวนั้นลงมาจากรถ เพื่อตรวจค้นความผิดปกติ เพราะว่าสีหน้าแฟนสาวของเขานั้นดูไม่ปกติ แม้ซิลเวนจะพยายามบอกตำรวจว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นปกติดี แต่ตำรวจก็ไม่เชื่อและยังคงเรียกเขาลงมาจากรถ ทว่าซิลเวนก็ปฏิเสธอย่างเสียงแข็ง และทันทีที่แฟนสาวของซิลเวนได้โอกาส เธอก็รีบเปิดประตูและลงมาจากรถทันที ซึ่งซิลเวนก็พยายามตะโกนห้ามอย่างสุดเสียง แต่ทว่ามันก็ไม่ทันการซะแล้ว ทันทีที่แฟนสาวของเขาลุกออกไประเบิดก็ได้ทำงานในทันที ซึ่งมันก็ทำให้รถของซิลเวนเกิดการระเบิดขึ้นต่อหน้าต่อตาของแมทและลูกๆของเขาทำให้ซิลเวนกับแฟนสาว และตำรวจคนนั้นเสียชีวิตคาที่ แมทที่ไม่มีทางเลือก จึงได้รีบขับรถออกไปจากจุดเกิดเหตุทันที ก่อนจะถามคนร้ายไปด้วยความสงสัย ว่าแกเรียกฉันมาดูซิลเวนตายทำไม ซึ่งคนร้ายก็ตอบกลับมาอย่างใจเย็นว่า เพื่อแสดงความจริงใจยังไงล่ะ ว่าฉันนั้นทำจริง ระเบิดมันคือของจริงไม่ได้ล้อเล่น และมันก็จะเกิดขึ้นกับนายและครอบครัวของนายจริง ๆ ด้วย ถ้าหากว่านายนั้นทำผิดกฎที่ฉันตั้งเอาไว้จำเอาไว้นะ ห้ามขอความช่วยเหลือห้ามแจ้งตำรวจ และห้ามลุกออกมาจากรถเด็ดขาด ก่อนที่จะพูดเข้าเรื่องต่อ ซึ่งคนร้ายนั้นต้องการให้แมทโทรไปหาเฮเธอร์เทอร์เนอร์ภรรยาของแมทแม้ว่าแมทจะสงสัยว่าจะลากภรรยาของเขามาเกี่ยวด้วยทำไม แต่ทว่าคนร้ายก็ได้บอกจุดประสงค์ไปว่า เขาต้องการกล่องที่เก็บเอาไว้ในตู้นิรภัย ในธนาคาร AIG ที่เทียการ์เดนที่แมทนั้นได้เคยไปเช่าเอาไว้ โดยจะให้เฮเธอร์ไปเอากล่องนั้นมาให้กับเขา ซึ่งแมทก็ไม่มีทางเลือก จึงจำเป็นจะต้องโทรหาเฮเธอร์ภรรยาของเขา แต่ทว่าเธอกลับไม่รับสายและให้ฝากข้อความเอาไว้ แมทจึงได้โทรหาคริสติน่าเพื่อนร่วมงานของเฮเธอร์ ซึ่งคริสติน่าก็ได้บอกกับแมทว่าเฮเธอร์นั้นไปหาทนายเพื่อทำเรื่องฟ้องหย่าก่อนจะบอกชื่อสำนักทนายความให้กับแมท ฝั่งลูกๆของเขาเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเอามากๆ ที่รู้ว่าพ่อแม่ของพวกเขานั้นกำลังจะหย่ากัน ฝั่งแมทเองก็ตกใจเช่นเดียวกัน ที่เขานั้นมัวแต่ทำงานจนไม่สนใจครอบครัวแบบนี้ เมื่อตั้งสติได้อีกครั้ง แมทก็ได้ติดต่อไปยังสำนักงานทนายความ เพื่อขอคุยกับเฮเธอร์ภรรยาของเขา และเมื่อทั้งสองได้คุยกัน แมทก็ได้เข้าประเด็นโดยไม่อ้อมค้อมทันที เขาได้บอกเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างที่มันกำลังเกิดขึ้นทั้งหมด ถึงแม้ว่าเฮเธอร์จะยังไม่ค่อยเชื่อที่แมทพูดก็ตาม แต่เธอก็ต้องทำตามคำขอของแมท เพราะว่ามีลูกๆของพวกเขาเป็นเดิมพันอยู่ แมทบอกให้เฮเธอร์ไปที่ธนาคาร AIG ที่เทียการ์เดนและไปเอาของในตู้นิรภัยที่เขาได้เช่าเอาไว้ หลังจากที่ไปถึงก็ค่อยโทรหาเขาอีกทีหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้แมทเองก็ยังไม่รู้ว่าคนร้ายนั้นต้องการอะไรกันแน่ จากนั้นทั้งสองก็วางสายไป ทันใดนั้นเอมิลี่ลูกสาวของเขาก็ได้พูดปลอบใจผู้เป็นพ่อไปทันทีว่าทุกอย่างมันจะต้องเรียบร้อย ซึ่งแมทเองก็ตอบกลับไปทันทีว่าแน่นอนทุกอย่างมันต้องเรียบร้อย ก่อนที่คนร้ายจะสั่งให้แมทขับรถไปหาที่จอด เพื่อรอให้เฮเธอร์ไปถึงธนาคารก่อน ซึ่งแมทก็ได้ขับรถมาจอดอยู่แถวๆสวนสาธารณะ จากนั้นเขาก็ได้ปิดเสียงของไมค์โทรศัพท์ และก็ได้มาเปิดดูข่าว ก่อนจะพบว่าทางการกำลังต้องการตัวของเขา เพราะหลังจากที่ตรวจสอบดูกล้องวงจรปิด ยังจุดเกิดเหตุที่รถของซิเวนนั้นระเบิด พบว่ามีรถ SUV สีดำของเขา เป็นรถต้องสงสัยจอดอยู่ตรงนั้นด้วย และเมื่อเกิดการระเบิดก็ขับรถหนีออกมาอย่างรวดเร็ว แถมตำรวจยังได้เบาะแสเพิ่มเติมอีกว่า เหตุการณ์รถระเบิดของซิเวนนั้น ยังไปเชื่อมโยงกับเหตุการณ์การระเบิดครั้งก่อนอีกด้วย ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าเหตุการณ์นั้นมันคือเหตุการณ์อะไรกันแน่ แต่ตำรวจกำลังสงสัยว่านี่อาจจะเป็นมือระเบิดต่อเนื่อง แม้ว่ามันจะเป็นเพียงการคาดการณ์ของเจ้าหน้าที่ก็ตาม แต่ผู้ต้องสงสัยก็คือแมทไปเต็มๆ เวลาผ่านไปเมื่อเฮเธอร์ไปถึงที่ธนาคาร เธอก็ได้โทรกลับมาหาที่แมทอีกครั้ง ก่อนจะส่งสายโทรศัพท์ให้กับเจ้าหน้าที่ธนาคาร เพื่อสอบถามข้อมูลเบื้องต้น ในการส่งมอบให้เฮเธอร์เป็นตัวแทน ที่จะไปเปิดตู้นิรภัยที่เขาได้เช่าเอาไว้ ทันทีที่เจ้าหน้าที่รับเรื่องก็ได้ดำเนินการในขั้นตอนต่อไปในทันที หลังจากนั้นแมทก็ได้คุยสายกับเฮเธอร์อีกครั้ง ก่อนจะย้ำว่าในกล่องนั้นมีเงินสดอยู่ 50,000 พร้อมกับพาสปอร์ตของครอบครัวของพวกเขา ซึ่งแมทต้องการให้เฮเธอร์นำกล่องนั้นมาวางที่เบาะข้างๆคนขับของเขา และก็ให้รีบเดินจากไปทันที โดยที่ห้ามพูดห้ามคุยห้ามถามอะไรทั้งนั้น และย้ำอีกครั้งว่านี่มันคือเรื่องซีเรียส ตัดภาพมาที่ธนาคาร หลังจากที่เฮเธอร์ได้รับของและเดินออกมา แมทก็ได้ขับรถมาถึงที่หน้าธนาคารทันที เฮเธอร์กำลังจะนำของมาให้กับแมท แต่ทว่าตอนนั้นคนร้ายก็ได้เปลี่ยนแผนกระทันหัน ระหว่างที่เฮเธอร์กำลังเดินเข้ามาที่รถ คนร้ายก็ได้สั่งแมทให้บอกเฮเธอร์ว่าให้เอาของที่เธอนำมานั้นไปให้กับผู้ชายคนหนึ่ง ที่ใส่สูทสีน้ำเงินและนั่งอยู่คนเดียวที่ตรงทางเดิน แมทที่ได้ยินแบบนั้นก็ส่งสารไปถึงเฮเธอร์ในทันที ซึ่งเฮเธอร์เองก็ทำตามทุกสิ่งทุกอย่าง เธอได้นำกล่องนั้นไปให้กับชายใส่สูทแต่ทว่าชายใส่สูทคนนั้นก็ทำท่างงๆไม่รู้เรื่องว่าเฮเธอร์นั้นส่งอะไรมาให้กับเขา เพียงไม่กี่วินาทีต่อจากนั้นตำรวจก็ได้บุกเข้ามาจับกุมชายคนนั้น ต่อหน้าต่อตาของเฮเธอร์ในทันที ซึ่งตัวของเฮเธอร์เองก็ถูกเหล่าเจ้าหน้าที่คุมตัวไว้เช่นเดียวกัน ฝั่งคนร้ายเองที่เห็นแบบนั้น ก็รีบสั่งให้แมทขับรถหนีไปจากที่นั่นทันที แม้ว่าแมทจะตกใจและสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เขาก็ต้องทำตาม เขารีบเหยียบคันเร่งและก็หนีไปจากตรงนั้นได้ ก่อนที่คนร้ายจะมาเฉลยทีหลังว่า เขาเป็นคนโทรแจ้งตำรวจมาเอง และนั่นมันก็ทำให้แมทยิ่งงงเข้าไปใหญ่ ว่าคนร้ายนั้นต้องการอะไรจากเขากันแน่ทำไมถึงต้องทำอะไรแบบนี้ด้วย แต่ทว่าคนร้ายก็ไม่ได้ตอบกลับอะไรทั้งสิ้นและสั่งให้แมทไปยังพิกัดต่อไป ตามแผนการหลบหนีที่เขาได้วางแผนเอาไว้ให้กับแมทพร้อมด้วยเงินของนักลงทุนจากดูไบอีกจำนวนมาก ซึ่งมันมีมากถึง 200 ล้านยูโร ซึ่งเมื่อแมทได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งสงสัยเข้าไปอีก ว่าคนร้ายนั้นรู้ข้อมูลเหล่านี้ได้ยังไงกัน เพราะว่าการเงินของบริษัทของเขานั้น มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ แต่เขาก็จำเป็นจะต้องยอมทำตามคำสั่ง และรีบขับรถมุ่งหน้าไปตามพิกัดที่คนร้ายได้ให้เอาไว้ ระหว่างทางเขาก็พยายามปิดไมค์และก็ให้แซกดูรูประเบิดใต้เบาะของเขา ที่เขาได้ถ่ายเอาไว้ก่อนหน้านี้ เพื่อยืนยันอีกทีว่าระเบิดเครื่องนี้ มันมีความคล้ายคลึงกับแผงวงจรโทรศัพท์มือถือ อย่างที่คนร้ายได้บอกจริง ๆ หรือไม่ ซึ่งเมื่อแซกมองดูแล้วก็ยืนยัน ว่าตัวจุดชนวนนั้นคือโทรศัพท์จริง ๆ นั่นก็หมายความว่าหากคนร้ายโทรเข้ามาในเครื่องนั้น ระเบิดก็จะทำงานทันที แต่ถ้าหากว่าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ คนร้ายก็ไม่สามารถกดชนวนระเบิดได้ ทันใดนั้นก็มีสายเรียกเข้าจากแองจีล่าบริกแมนเจ้าหน้าที่ตำรวจยูโร เธอเสนอที่จะช่วยแมทออกจากเรื่องนี้ แม้ว่าจะได้ฟังรายละเอียดคร่าวๆ จากเฮเธอร์มาแล้วก็ตาม แต่บริกแมนนั้นก็ยังคงเข้าใจ ว่าตัวของแมทเองอาจจะเป็นผู้ก่อการร้ายในครั้งนี้ เธอจึงขอให้แมทส่งตัวลูกๆของเขามาให้กับเฮเธอร์ก่อน แต่แมทก็อธิบายให้ฟังชัดๆอีกครั้ง ว่าในรถของเขานั้นมีระเบิดอยู่ และถ้าหากว่ารถมีน้ำหนักเปลี่ยนไป รถมันก็อาจจะระเบิดได้ และเขาก็ขอให้บริกแมนปิดสัญญาณมือถือ เพื่อทำให้คนร้ายไม่สามารถจุดชนวนระเบิดได้ ก่อนที่เขาจะรีบวางสายทิ้ง เพราะว่าคนร้ายได้โทรเข้ามาหาเขาอีกครั้ง เพื่อเร่งให้แมทขับรถให้เร็วขึ้น และไปให้ถึงจุดหมายเร็วกว่านี้ แมทก็ต้องรีบทำตามที่เขาสั่ง ทันทีที่แมทมาถึงโรงเก็บรถไฟ ซึ่งเป็นจุดหมายที่คนร้ายส่งมาให้กับเขา ระหว่างที่กำลังรอคำสั่งต่อไปอยู่นั้น แมทก็ได้เจอกับมุลเลอร์เพื่อนของเขา ที่จอดรถอยู่ฝั่งตรงข้าม เอมิลี่ที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกดีใจมาก เธอได้ส่งยิ้มไปหามูลเลอร์ในทันที จากนั้นแมทก็ได้โทรหามูลเลอร์ตามคำสั่งของคนร้าย ซึ่งตอนนี้มูลเลอร์นั้นรู้สึกผิดหวังในตัวแมทเป็นอย่างมาก เพราะเขาได้เห็นข่าวทั้งหมดแล้ว และก็เข้าใจผิดคิดว่าแมทนั้น เป็นคนที่ฆ่าซิลเวนเพื่อนร่วมงานของพวกเขาจริง ๆ แต่ด้วยความที่ทั้งสองนั้นเป็นเพื่อนรักกันมานานหลายปี มูลเลอร์ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือแมททุกสิ่งทุกอย่าง แม้ว่าเขาจะไม่รู้ถึงเหตุผลที่แท้จริง ว่าทำไมแมทถึงต้องทำแบบนี้ก็ตาม จากนั้นคนร้ายก็สั่งให้แมทบอกกับมูลเลอร์ ให้อนุมัติเบิกถอนบัญชีหลักประกันฉุกเฉิน ของกองทุนดูไบพร้อมกับเงินทั้งหมด เพื่อที่จะขโมยเงินของนักลงทุนเหล่านั้น ที่มาลงทุนกับบริษัทของแมทและมันก็มีมากถึง 208 ล้าน แถมคนร้ายยังสั่งให้แมทพูดขู่ใส่มูลเลอร์ไปอีกว่า ถ้าหากว่านายไม่ยอมทำตามที่ฉันบอก ฉันจะฆ่านายและครอบครัวของนายด้วย ซึ่งแมทเมื่อได้ยินคำสั่งแบบนั้น ก็ลำบากใจแบบสุดๆ เพราะว่ามูลเลอร์ก็เป็นเพื่อนรักของเขา แต่สุดท้ายเขาก็ไม่มีทางเลือก จึงจำเป็นจะต้องพูดตามที่คนร้ายนั้นสั่ง ฝั่งมูลเลอร์เองเมื่อได้ยินแบบนั้น ก็ทั้งเสียใจและทั้งกลัวแบบสุดๆ เขาจึงรีบอนุมัติข้อมูล ตามที่แมทนั้นต้องการในทันที และตอนนี้ก็เหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้น คือแมทจะต้องโทรไปยืนยันที่ธนาคาร เพื่อโอนเงินทั้งหมดให้กับคนร้าย แต่ทว่าก่อนที่จะเริ่มขั้นตอนต่อไปนี้ คนร้ายก็ได้สั่งให้แมทเอาปืนสั้นที่เขาได้เก็บเอาไว้ในลิ้นชักออกมา และก็ให้ยิงมูลเลอร์ทิ้ง ซึ่งแมทก็ได้หยิบออกมาตามคำสั่งทุกอย่าง แต่ในระหว่างที่เขาเล็งไปที่มูลเลอร์อยู่นั้น พวกเด็กๆก็ช่วยกันห้ามผู้เป็นพ่อ เพราะว่ามูลเลอร์นั้นเปรียบเสมือนกับครอบครัวของพวกเขา ซึ่งในตอนนั้นคนร้ายก็ได้พูดขู่ใส่แมทไปอีกว่า นายต้องเลือกเอา ระหว่างชีวิตของเพื่อนนายหรือว่าชีวิตของครอบครัวนาย จากนั้นคนร้ายก็เริ่มนับถอยหลัง ถ้านับจนถึงศูนย์แล้วแมทยังไม่ทำตามที่มันสั่ง มันก็จะทำการระเบิดรถของแมทในทันที ซึ่งแมทเองก็คิดอยู่นาน ระหว่างเพื่อนรักกับลูกๆเขาไม่รู้จะเลือกอะไร แต่สุดท้ายเขาก็เลือกลูกๆของเขา และก็จะทำการยิงใส่มูลเลอร์ ซึ่งพวกเด็กๆก็ตะโกนห้ามเอาไว้อย่างสุดเสียงทำให้แม็กนั้นสั่นไปทั้งตัว และสุดท้ายเขาก็เลือกที่จะโยนปืนทิ้ง เขาทำไม่ได้ที่จะให้ยิงเพื่อนรักของเขา แต่แค่เพียงอึดใจเดียว รถคันที่มูลเลอร์นั่งมานั้นก็เกิดการระเบิดขึ้นทำเอากระจกรถของแม็กแตกด้วยแรงอัดของระเบิดนั้น และมันก็ทำให้เอมิลี่ถูกเศษกระจกปักเข้าไปที่ขาของเธอเต็มๆ ซึ่งแมทที่เห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้า เขารีบขับรถออกไปจากจุดนั้นในทันที และก็ได้เจอกับตำรวจระหว่างทาง ก่อนที่เจ้าหน้าที่เหล่านั้นจะขับรถตามมาติดๆ แม้ว่าคนร้ายจะสั่งให้แมทรีบโอนเงินมาให้กับเขาก็ตาม แต่ทว่าแมทในตอนนี้ก็ได้ไล่ให้คนร้ายคนนั้นไปตายซะ เขาไม่ได้ให้ค่าคนร้ายคนนั้นอีกแล้ว เพราะบังอาจมาทำให้ลูกของเขาต้องเจ็บ ก่อนหน้านี้ที่เขายอมทำตาม ก็เพื่อไม่อยากจะให้ลูกของเขาต้องเป็นอันตราย แต่พอมาตอนนี้เขาไม่สนใจคนร้ายอะไรทั้งสิ้น และคนร้ายก็ไม่กล้าจุดระเบิดด้วย เพราะถ้าหากว่าแมทตาย มันก็ไม่ได้เงินของแมทอยู่ดี ส่วนแมทที่กำลังขับรถหนีพวกตำรวจอยู่นั้น ตำรวจมุ่งหน้ามาหาเขาทุกทิศทุกทาง แม้กระทั่งทางอากาศ แมทจึงรีบขับรถเข้าไปในอุโมงค์ใต้ดิน แต่ก็มีรถตำรวจอีกจำนวนมากที่วิ่งตามเข้าไปอย่างติดๆ และในระหว่างนั้น สัญญาณโทรศัพท์ก็ถูกตัดขาดทำให้สายของคนร้ายนั้นหลุดไป ก่อนที่เขาจะขับรถมาจนมุมอีกครั้ง หลังจากที่ออกจากอุโมงค์ใต้ดินมาแล้ว เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้กั้นรถดักรอเขาอยู่ตรงนั้น ตอนนี้เอมิลี่กำลังจะหมดสติ เพราะเสียเลือดจากอาการบาดเจ็บ แมทพยายามขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ แต่ทว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่กล้าที่จะเข้ามาใกล้ และได้ส่งหุ่นยนต์กอบกู้ระเบิดมาแทน ซึ่งมันก็ทำงานได้ช้าแบบสุดๆ ก่อนที่มันจะสำรวจดูรอบๆของรถ จากนั้นเจ้าหน้าที่บริกแมนก็ได้เดินเข้ามาเจรจากับแมทเพื่อเกลี้ยกล่อมให้เขานั้นยอมมอบตัวแต่โดยดี เพราะพวกเขายังคงเชื่อว่าแมทนั้นคือคนร้าย แม้ว่าแซกนั้นจะพยายามแก้ต่างให้กับผู้เป็นพ่อ แต่ทว่าบริกแมนก็ยังไม่ฟัง และเธอก็บอกกับแมทว่าเธออยากจะนำตัวลูกๆของแมทออกไปจากรถก่อน ซึ่งเมื่อแมทได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งโมโหเข้าไปใหญ่ และเริ่มอธิบายอย่างละเอียดอีกทีว่า ใต้เบาะที่นั่งของเขานั้นมีระเบิดติดตั้งเอาไว้อยู่ หากน้ำหนักของรถเปลี่ยนเซ็นเซอร์มันจะทำงาน และระเบิดมันก็จะทำงานบริกแมนเมื่อรู้แบบนั้น จึงให้เหล่าเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ระเบิด มาตรวจสอบดูรอบๆรถอีกครั้ง เมื่อรู้ว่าตามประตูของรถนั้นไม่มีระเบิด พวกเขาก็รีบถอดประตูทั้ง4บานออก และบริกแมนก็พยายามจะพูดเกลี้ยกล่อมแมทและขอให้แมทนั้นเชื่อใจเธอ เพราะว่าตอนนี้เธอได้สั่งปิดสัญญาณโทรศัพท์ตามที่แมทได้ขอเอาไว้แล้ว ห่างออกไป 5 ช่วงตึกจากที่นี่ถึงจะมีสัญญาณมือถืออีกครั้ง ซึ่งเมื่อแมทได้ยินแบบนั้นก็เริ่มที่จะไว้ใจบริกแมนมากขึ้น และบริกแมนก็พยายามที่จะถามซักไซ้เพื่อหาความเชื่อมโยงเกี่ยวกับพวกเพื่อนของแมทที่ตายไปก่อนหน้านี้ เพราะว่าตอนนี้คนในบริษัทของแมทนั้นเหลือเพียงแต่เขาคนเดียวเท่านั้นที่ยังรอดชีวิตอยู่ บลิกแมนพยายามถามว่ามีใครบ้างที่รู้เรื่องการเงินของบริษัทของแมทซึ่งแมทก็ตอบไปตามตรงว่ามีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้และคนเหล่านั้นก็ตายไปหมดแล้วด้วยและเพราะเหตุนี้จึงทำให้บริกแมนไม่ค่อยเชื่อในตัวของแมทสักเท่าไหร่เพราะคนที่รู้เรื่องการเงินก็เหลือเพียงแต่เขาคนเดียวเท่านั้นแล้วคนร้ายคนนั้นเป็นใครถึงมารู้เรื่องการเงินของบริษัทของเขาได้ซึ่งแมทก็ไม่รู้จะตอบยังไงเขาจึงบอกไปว่ามันอาจจะเป็นหนึ่งในลูกค้าของเขาก็ได้ที่โกรธแค้นบริษัทของเขาที่นำเงินไปลงทุนซื้อหุ้นแต่กลับขาดทุนยับในรอบหลังมานี้หรืออาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่ต้องการพยายามจะโจมตีเขาเพราะเขานึกไม่ออกจริงๆว่าจะมีใครที่ทำอะไรแบบนี้กับเขาได้บลิกแมนก็ยังถามต่อไปอีกว่าถ้าหากว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่มันทำเพื่อเงินแล้วคนร้ายจะได้อะไรเมื่อคุณถูกจับบัญชีของคุณก็จะถูกอายัดแล้วคนร้ายจะได้เงินจากคุณยังไงกันล่ะบลิกแมนถามไปด้วยความสงสัยสุดท้ายแล้วแมทก็จำเป็นจะต้องบอกความลับของเขาโดยอธิบายว่าเงินทั้งหมดนั้นมีมูลค่ามากถึง108ล้านยูโรเลยเชียวล่ะและมันอยู่ในบัญชีนอกเหนืออำนาจของคุณมันอยู่ในบัญชีดูไบนู่นแน่และมันก็ยังไม่ได้ถูกอายัดด้วยและมีเพียงหุ้นส่วนของบริษัทของผมเท่านั้นที่รู้เรื่องของบัญชีนี้แต่ทว่าตอนนี้พวกเขาก็ตายกันไปหมดแล้วเหลือเพียงผมคนเดียวเท่านั้นและคนที่กำลังขู่ผมอยู่นี้มันคือใครกันแน่เขาถามไปด้วยความสงสัยจากนั้นเจ้าหน้าที่กอบกู้ระเบิดก็แจ้งว่าเซ็นเซอร์ของรถไม่ทำงานแล้วเพราะว่าไม่มีสัญญาณมือถือจึงสามารถนำลูกๆของแมทออกมาได้อย่างปลอดภัยเหลือเพียงแต่แมทคนเดียวเท่านั้นเพราะว่าเขาได้นั่งทับตัวจุดชนวนเอาไว้อยู่หากเขาลุกจากที่นั่งระเบิดมันก็ยังคงจะทำงานอยู่ดีฉะนั้นแมทยังคงลงมาจากรถไม่ได้จากนั้นพวกเขาก็รีบนำตัวของเอมิลี่ลงไปจากรถแต่ทว่าแซกนั้นก็ไม่ยอมไปไหนเขาบอกว่าเขาจะอยู่เป็นเพื่อนพ่อของเขาแต่ทว่าแมทก็ขอให้แซกลงไปจากรถเพื่อไปเป็นเพื่อนเอมิลี่ก่อนที่แซกจะวิ่งเข้าไปสวมกอดเฮเธอร์ผู้เป็นแม่ที่ยืนรอดูสถานการณ์อยู่ห่างๆต่อมาแมทก็ได้คุยกับเฮเธอร์ผ่านวิทยุสื่อสารของบลิกแมนแมทก็ได้สั่งเสียกับเฮเธอร์และขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเอาแต่ทำงานมากจนเกินไปจนไม่มีเวลาให้กับเฮเธอร์และแม้ว่าเขาพยายามที่จะบอกว่าตัวของเขานั้นไม่ได้ทำแต่ดูเหมือนว่าเฮเธอร์นั้นก็ยังจะไม่มั่นใจสักเท่าไหร่กับคำพูดของแมทเธอพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมให้แมททำตามที่เจ้าหน้าที่บอกโดยบอกว่าพวกเขาช่วยเหลือคุณได้หลังจากจบการสนทนากับเฮเธอร์แมทก็ได้อธิบายกับบริกแมนอีกครั้งว่าเขานั้นไม่ใช่คนทำเรื่องราวพวกนี้แต่บริกแมนก็ยังคงไม่เชื่ออยู่ดีเพราะว่าหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างมันชี้ไปที่ตัวของแมทหมดเมื่ออธิบายยังไงบริกแมนก็ไม่ฟังเขาเลยบอกว่าเขาจะไปตามล่าตัวคนร้ายด้วยตัวของเขาเองโดยบอกว่าผมยอมให้มันป้ายสีความผิดให้กับผมแบบนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้วผมบอกพวกคุณแล้วว่าผมบริสุทธิ์แต่พวกคุณกลับไม่เชื่อมันทำลายชีวิตผมพังหมดแล้วผมจะไปตามล่ามันเองและขอให้เหล่าเจ้าหน้าที่ตำรวจพวกนั้นหลีกทางให้กับเขาแต่เมื่อตำรวจพวกนั้นไม่ยอมทำตามแมทก็เลือกที่จะขับฝ่าตำรวจเหล่านั้นออกไปแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะยิงสกัดเอาไว้ก็ตามแต่แมทก็ขับฝ่าด่านตำรวจออกมาได้และก็รีบขับหนีไปจากที่นั่นทันที ซึ่งเมื่อหนีออกห่างมาจากตรงนั้นพอสมควร สัญญาณโทรศัพท์ก็มีขึ้นอีกครั้ง และคนร้ายก็ได้ติดต่อเข้ามาทันที และมันก็รีบขู่แมทให้โทรไปที่ธนาคาร เพื่อโอนเงินทั้งหมดมาให้กับเขาในทันทีทำไม่อย่างนั้นเขาจะระเบิดรถของแมททิ้ง แต่ทว่าแมทก็เลือกที่จะนิ่งเฉยต่อคำขู่นั้น แถมยังขู่ให้คนร้ายจุดชนวนระเบิดอีกด้วย เพราะถ้าหากว่าเขาตาย คนร้ายก็จะไม่ได้เงินเลยแม้แต่แดงเดียว ตอนนี้เขาแค้นแบบสุดๆ ที่คนร้ายนั้นทำให้ชีวิตของเขาต้องพัง แถมยังทำให้ลูกของเขาต้องได้รับบาดเจ็บอีกด้วย เขาบอกกับคนร้ายไปทันที ว่าฉันพร้อมที่จะจบเรื่องนี้แล้ว มาเจอกันตัวต่อตัวซึ่งๆหน้า ไม่อย่างนั้นอย่าหวังที่จะได้เงิน ซึ่งเมื่อคนร้ายได้ยินแบบนั้นก็ไม่มีทางเลือก จึงได้ส่งพิกัดจุดนัดพบให้กับแมทเพื่อที่จะมาจบเรื่องนี้ด้วยกัน แมทก็รีบขับรถมุ่งหน้าไปตามพิกัดที่คนร้ายนั้นส่งมาให้ พอมาถึงยังจุดนั้น เขาก็ได้พบกับขบวนประท้วงของกลุ่มวัยรุ่น ขณะที่เขาจอดรถดูสถานการณ์อยู่ ก็มีชายลึกลับใส่หน้ากากหนูคนหนึ่ง ที่แฝงตัวมาอยู่กับกลุ่มผู้ประท้วง ก็ได้กระโดดขึ้นมาบนรถของเขา พร้อมกับขู่แมทอีกว่าเขาพร้อมที่จะกดชนวนระเบิดทันที ในที่ที่มีกลุ่มวัยรุ่นมากมายแบบนี้ ซึ่งนั่นก็ทำให้แมทที่ไม่อยากจะให้คนอื่นมาโดนลูกหลงด้วย ยอมทำตามในสิ่งที่คนร้ายต้องการ ซึ่งคนร้ายก็ออกคำสั่งให้แมทขับรถออกไปจากที่นี่เพื่อไปหาสถานที่เงียบๆในการเจรจากัน หลังจากที่ขับรถมาถึงสถานที่สงบ ชายปริศนาใต้หน้ากากหนูคนนั้นก็ได้เปิดเผยใบหน้าที่แท้จริงของเขาออกมา ซึ่งเมื่อแมทเห็นใบหน้าของชายคนนั้น ก็ประหลาดใจขึ้นมาเป็นอย่างมาก เพราะว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดนี้ มันเป็นฝีมือของมุลเลอร์ เพื่อนรักคนสนิทของเขาที่คบหากันมานานถึง 18 ปีนั่นเอง ที่มูลเลอร์ทำแบบนี้กับเขาและหุ้นส่วนคนอื่นๆ ก็เพื่อเงิน 208 ล้านยูโร เพราะเขาอยากจะฮุบเงินของลูกค้า เขาบอกว่าในคุกมันไม่เหมาะสำหรับฉันหรอก ฉันต้องการเงินเพื่อไปใช้ชีวิตที่อื่น เรามาทำเรื่องนี้ให้มันจบๆกันเถอะ ซึ่งเขาต้องการให้แมทโอนเงินเข้าบัญชีคริปโตของเขาทั้งหมด แต่ทว่าแมทก็พยายามที่จะดึงเกมเอาไว้ และถามซักไซ้ถึงสิ่งที่มูลเลอร์ทำอยู่ ซึ่งมูลเลอร์ก็บอกเหตุผลมาอย่างหมดเปลือก ว่าสิ่งที่เขาทำไปก็เพื่อความอยู่รอด เพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้ เขาได้ลงมือฆ่าหุ้นส่วนของพวกเขาไปแล้วหนึ่งคน เพราะว่าหุ้นส่วนคนนั้นจับได้ว่ามูลเลอร์นั้นแอบยักยอกเงินของบริษัท และจะทำการฟ้องร้องบริษัทของแมทให้ล่มจม มูลเลอร์กลัวติดคุก จึงได้ทำการสังหารชายคนนั้น และเขาก็ยังรู้อีกว่า ถึงแม้ว่าแมทนั้นไม่เห็นด้วยกับการกระทำของเขา แต่เขาก็รู้ว่าแมทนั้นก็รู้ว่าเขาเป็นคนทำและแมทเองก็ดีใจที่บริษัทนั้นไม่โดนฟ้อง เขามองว่าแมทกับเขานั้นก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ และแมทเองก็ยังเตรียมการที่จะหลบหนีเอาไว้แล้วด้วย คือเตรียมพาสปอร์ตกับเงินสดเอาไว้ เผื่อกรณีฉุกเฉินจะได้พาครอบครัวหนี ตอนนี้มูลเลอร์ได้วางแผนโยนความผิดทั้งหมดให้กับแมท ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เขาสั่งให้แมทขับรถไปหาซิลเวน ก็เพื่อให้กล้องวงจรปิดจับภาพของแมทเอาไว้ได้ และตอนที่สั่งให้เฮเธอร์ภรรยาของแมทไปเอาพาสปอร์ตกับเงินที่ธนาคาร และเขาก็ได้แจ้งตำรวจมาจับไว้ ก็เพื่อจะหลอกให้พวกตำรวจนั้นมั่นใจ ว่าแมทนั้นเป็นคนทำเรื่องราวทั้งหมดนี้ และพยายามที่จะหลบหนีนั่นเอง แถมมูลเลอร์ยังได้เปิดคลิปเสียงที่เขาได้แอบอัดเอาไว้ ตอนที่เขานั้นบังคับให้แมทพูดขู่ตัวเอง ว่าแมทนั้นจะฆ่าเขากับลูกๆ หากไม่ยอมทำตามที่แมทสั่งอีกด้วย ตอนนี้หลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างชี้ไปที่แมทหมด มูลเลอร์ก็ยังบอกไปอีก ว่าการโอนเงินเข้าไปในบัญชีคริปโตนั้น มันตรวจสอบไม่ได้ตามรอยไม่ได้ หลังจากที่ได้เงินมาแล้ว เขาก็ตั้งใจเอาไว้ว่าจะหลบหนีพร้อมกับเปลี่ยนแปลงใบหน้าใหม่ และจะใช้ชีวิตอย่างสุขสบายอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แต่ทว่าแมทเองก็ยังคงคาใจอยู่ดี ว่าเขาเห็นกับตาของเขา ว่ารถของมูลเลอร์นั้นระเบิดไปแล้ว แต่ทำไมมูลเลอร์นั้นยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งมูลเลอร์ก็ได้เฉลยความลับให้กับแมทโดยบอกว่าเขาได้หลบหนีออกมาจากรถทันที ในตอนที่แมทนั้นทิ้งปืน เพราะว่าตอนนั้นมีขบวนรถไฟวิ่งผ่านตัดมาตรงนั้นพอดี ตามที่เขานั้นได้คาดการเอาไว้ทำให้สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าล็อกลงตัวตามแผนที่เขาได้วางเอาไว้ จากนั้นมูลเลอร์ก็บอกว่านายเลิกถ่วงเวลาได้แล้ว สั่งโอนเงินนั้นมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ นี่คือโอกาสสุดท้ายแล้วนะแมทซึ่งแมทเองก็นั่งเงียบลังเลอยู่นานพอสมควร ก่อนที่จะตัดสินใจสตาร์ทรถและก็เหยียบคันเร่ง พุ่งรถขับออกไปจากที่นั่นด้วยความเร็วสูง และเขาก็หันมาพูดกับมูลเลอร์ว่า ฉันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว และฉันก็พร้อมที่จะตายไปพร้อมกับนายแล้วล่ะมูลเลอร์ จากนั้นเขาก็ได้เร่งเครื่องยนต์ไปอย่างเต็มสปีด ตรงดิ่งไปที่สะพานทันที พอถึงก็หักพวงมาลัยจนสุดทำให้รถพุ่งเข้าไปชนกับขอบสะพานอย่างจัง เพื่อหวังจะพุ่งลงตกน้ำไปพร้อมๆกัน แต่ทว่าก็ดันมาติดรั้วเหล็กที่กั้นขอบสะพาน และระหว่างนั้นมือถือที่ใช้จุดชนวนระเบิด ก็ได้หลุดลงมาจากมือของมูลเลอร์ หล่นไปติดกับรั้วเหล็กขอบสะพานนั้น มูลเลอร์พยายามที่จะเหยียดแขนของตัวเองลงไป เพื่อที่จะเอามือถือเครื่องนั้น แต่ก็ยืดแขนออกไปไม่ถึง เพราะว่าตัวของเขาก็ติดอยู่กับเข็มขัดนิรภัย และไม่สามารถที่จะปลดสายเข็มขัดนิรภัยได้ และอาจจะตกลงไปในแม่น้ำได้ทุกเมื่อ เนื่องจากว่ารถนั้นไม่มีประตู อีกทั้งรถยังตั้งเอียง 80 องศาอีกด้วย และพาดเอาไว้กับรั้วเหล็กเพียงเท่านั้น ส่วนทางฝั่งแมทที่เห็นแบบนั้น เขาก็ได้ตัดสินใจปลดเข็มขัดนิรภัยของตัวเอง ทันทีที่เข็มขัดนิรภัยถูกปลด แมทก็ได้หลุดออกมาจากรถทันที และก็ร่วงลงไปสู่แม่น้ำและระเบิดก็ได้ทำงานทันทีเช่นเดียวกันทำให้มูลเลอร์ที่ติดอยู่ในรถสลายหายไปกับแรงระเบิดในทันที ส่วนแมทก็ตกลงไปในแม่น้ำและเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาถึงยังจุดเกิดเหตุ พวกเขาได้เห็นแมทว่ายน้ำขึ้นไปบนฝั่ง และก็หันมาสบตากับเจ้าหน้าที่บริกแมน ก่อนจะนึกถึงใบหน้าครอบครัวของเขา และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง โดยที่ไม่รู้เลยว่าแมทนั้นจะยอมมอบตัวแต่โดยดี หรือจะหนีการจับกุมไปพร้อมกับเงิน 208 ล้านยูโรหรือไม่นั้น เราไม่สามารถรู้ได้เลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังที่มีชื่อว่า Retribution เรื่องราวของนักธุรกิจคนหนึ่งที่ถูกเพื่อนรักหักหลัง เพื่อขโมยเงินมากถึง 200 ล้าน เลยได้ทำการติดตั้งระเบิดเอาไว้ในรถของเขา จนเกิดความวุ่นวายไปทั่ว เรื่องนี้ถึงจะไม่ได้เห็นฉากแอคชั่นสุดมัน อย่างที่ป๋าเลียมนีสันเคยแสดงมาโดยตลอด แต่ด้วยเนื้อเรื่องอันเข้มข้น และการแสดงอันยอดเยี่ยมของป๋าเลียมนีสัน ก็ทำให้เราที่เป็นคนดูนั้นลุ้นเอาใจช่วยแบบสุดๆ ว่าเนื้อเรื่องมันจะไปจบที่ตรงไหน จะหักมุมกันยังไง ใครที่ชื่นชอบนักแสดงหลักอย่างเลียมนีสันแล้วล่ะก็ สามารถไปหาดูเรื่องเต็มกันได้ครับ และสำหรับวันนี้แอดก็คงต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ